คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเกี่ยวกับตัวพ่อค้าจะมาพูดถึงเรื่องของ Time Space กันนะครับเห็นหลายคนก็เข้ามาสอบถามนะครับว่าเฮ้ยเวลาที่เราตี Time Space ตั้ง skill auto ยังไงมีเทคนิคอะไรบ้างก็เดี๋ยวจะมาแสดงให้ดูในคลิปนี้กันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับและขอฝากร้าน YADA Game Center ไว้ด้วยนะครับร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยเพราะเป็นบริษัทที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายสามารถเติมผ่าน Line แอดหรือแฟนเพจ Facebook ก็ได้บริการดีมากๆลิงก์อยู่ด้านล่างเลย มาที่การตั้ง skill auto ก่อนนะครับ ผมจะแบ่งวิธีเล่นเป็น 2 แบบนะครับ แบบที่เราจะวางป้อม auto แล้วก็ไม่วางป้อม auto นะครับ อันนี้คือแบบที่1นะครับ ผมจะตั้ง auto เหมือนกับตอนตีบอสปกติเลยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวรถเข็นทุบ Overheat นะครับ Magnetic Field วางป้อมแล้วก็ buff นะครับ Magnetic Field ใส่เนี่ยเพราะว่าผมมีตัว Talent อันนี้นะครับได้มาแล้วก็จะใส่นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ได้ใส่ตัว Overclock แล้วนะครับ เพราะว่าพอเราใส่ Magnetic Field ผสมกับ Overclock เนี่ยรู้สึกว่า Animation มันจะเยอะเกินไปนะครับทำให้เสีย damage ในการทุบได้ ต่อมาอีกแบบนึงเนี่ยเราจะไม่ใช้วางป้อมใน auto เลยนะครับ และเราก็จะวางป้อมแบบกดมือเอง ตัว Time Space เนี่ยมีระยะเวลาทั้งหมด 40 วินาทีในการตีนะครับ ผมเลยแบ่งเป็น 2 อัน เพราะว่าจากที่ test มานะครับ วางป้อม 2 อัน กับวางป้อม 3 อัน damage พอๆกันนะครับจำลองสถานการณ์จริงก็คือเดี๋ยวผมจะเก็บค่า heat ขึ้นมาก่อนให้ครบ 100 นะครับ เพราะว่าเราสามารถเก็บ heat ให้เต็ม 100 ก่อนแล้วค่อยเข้า Time Space ได้ ค่า heat จะไม่หายไปนะครับheat ครบ 100 นะครับ พอเข้าไปผมก็จะพุ่งเข้าไปกด auto นะครับ พอ overheat ปุ๊บเราก็จะวางป้อม 1 ป้อมปุ๊บ อีกป้อมหนึ่ง เป็นป้อมที่ 2 นะครับแล้วก็ตีไปเรื่อยๆ 40 วินาที แล้วเดี๋ยวดู DPS กันนะครับ ที่ 40 วินาทีนะครับ DPS อยู่ที่ 112 ล้าน แล้วก็ทำ damage ไปทั้งหมด 4,490 ประมาณ 4,500 ล้านนะครับ อันนี้คือวาง 2 ป้อมนะ เดี๋ยวเราจะลองวางทั้งหมด 3 ป้อมแบบ auto ไปเลยนะครับ อีกแบบหนึ่งนะ เราก็จะวางแบบการตีบอสเลย เหมือนเดิมนะครับ เราจะเก็บค่า heat ก่อนให้เต็ม100ก่อนที่จะเข้าไปทุกครั้งนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการเข้าไปเก็บ heat ข้างใน แล้วก็กด overheat อีกทีหนึ่งนะครับ heat เต็ม100นะครับ เข้าไปปุ๊บกด auto เลย แล้วเดี๋ยวมาดู damage รวมกันนะครับ อ่ะ damage รวมก็อยู่ที่ 4,400 กว่าล้านเหมือนกันนะครับ DPS ก็อยู่ที่ประมาณ100กว่าล้านเท่าๆกัน damage ต่างกันนิดเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ค่อยแตกต่างกันระหว่าง 2 ป้อมกับ 3 ป้อมนะครับอันนี้แล้วแต่สะดวกแต่จากที่ลองมาแล้วก็จากที่เห็นนะครับวาง 3 ป้อมเนี่ย DPS มันจะตกลง ถ้าเกิดว่าเราสามารถวางป้อมแบบกดมือตอน overheat 2 ป้อมเนี่ยมันจะทำให้ DPS สูงที่สุดนะครับทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยแล้วถ้าไม่วางอ่ะมันจะดีขึ้นไหมนะครับเพราะว่ามันก็ลำพอสมควรเนาะอ่ะเก็บ heat เรียบร้อยครบ100นะครับเข้ามา auto ไม่วางเลยนะครับและยาวเลยถึง 40 วินาที ดูซิว่า damage มันจะดีขึ้นไหมนะครับ อาจจะเห็นได้ว่า damage หายไปประมาณ 400 ล้านนะครับผม DPS หายไปประมาณ 10 ล้าน ไม่วางป้อมเนี่ยเบาที่สุดนะครับเพราะว่าตัวป้อมเนี่ยมันแรงอยู่นะ มันไม่เหมือนป้อม high class นะครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะวางด้วย แนะนำวาง 2 ป้อมขึ้นไปนะครับ Test damage ไปแล้วนะครับในห้องซ้อมเดี๋ยวมาดูของจริงกันบ้าง เวลาที่ตี Time Space เนี่ยผมจะไม่ได้เล่น build critical นะครับเพราะว่าตัวมังกรเนี่ยมันมีการคีค่อนข้างเยอะ ก็เลยจะเล่น build เป็นขวานปลาหมึกไปนะครับเพราะว่ามันจะได้รีด damage ได้สูงที่สุดตามสายของมัน กินยากินอาหารก่อนเข้าไปด้วยนะครับผมแล้วก็ตั้งปาร์ตี้ full buff AB ต่างๆ ให้เรียบร้อย แล้วก็ในคลิปเนี่ยผมใช้ตัว a s t r a s i เป็นของวางป้อมนะครับพอดีว่า test ขี่ยาเรียบร้อยแล้วเนี่ยลืมเปลี่ยนกลับไปเป็นรถเข็นนะครับทำให้ก็ต้องจำใจใช้แบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะ test จบ ไม่งั้น damage มันก็จะแกว่งนะครับ อันนี้แจ้งให้ทราบเฉยๆเผื่อบางคนสงสัยว่าเอ้ยทำไมค่า heat พี่มันเด้งแปลกๆว่ามันไม่เต็มร้อยอะไรอย่างนี้สำหรับสัตว์เลี้ยงรอบนี้ผมจัดมูหนักไว้อันดับ1นะครับ แล้วก็ตัวผมอยู่อันดับ 2 แล้วก็จะมีสควิจี้อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็จะเป็นโซฮีแล้วก็ตัวนกฮูกขาวนะครับ เอาไว้ buff damage rune ที่ผมใช้เวลาตี Time Space ก็จะเป็นลดเลือดสีทองเลเวล2แล้วก็ลดเลือดสีม่วงเลเวล4นะครับ อีกอันนึงก็จะใส่เป็น Berserk อันนี้จะแรงที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเทียบกับตัว Starfall กับตัว Bloodlust นะครับ อันนี้บอกเผื่อคนเล่นสายคีด้วย Berserk แรงสุดนะครับ ก่อนเข้าไปก็อย่างที่บอกนะครับ เราสามารถเก็บค่า heat ได้ แนะนำไปหา map ที่มี monster นะครับ ไปตีไปเก็บค่า heat ให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ค่อยเข้าไปนะครับ ให้ไปหา map ที่มันมี monster ที่ตีเราก่อน เพราะแบบบางทีถ้าเกิดว่าเราฆ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะออกการต่อสู้ และถ้าเข้าไม่ทันตามระยะเวลามันเนี่ย ค่า heat มันจะตกลงเรื่อยๆนะครับพอเก็บค่า heat เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนเข้ามาเนี่ยสำหรับคนที่เล่นใน PC จะสามารถกดปุ่มคีย์ลัด 1 2 3 4 5 6 ตามที่เราตั้งเอาไว้นะครับ เริ่มมาเนี่ยตัวเรามันจะห่างจากตัว Mutant Dragon ให้เรากด skill Cast Spurt พุ่งเข้าไปใส่เลยนะครับ ทีนี้เราก็วางป้อม 1 ป้อม 2 ป้อมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ auto ยาวๆไปได้เลยถ้าสมมุติว่าเราไปหาแบบ monster ที่มันไม่ตีเราก่อนเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ได้นะครับ ครั้งแรกเนี่ยผม fail นะ เพราะว่าเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะครับ เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงใหม่ เปลี่ยนอะไรพวกนี้ใหม่ทำให้มันใช้เวลานานกว่าจะเข้าไปได้นะครับ ค่า heat มันก็เลยตกหมดเลย แต่ถ้าสมมติว่าเราไปยืนตรงกลางมอนที่มันตีเราก่อนเนี่ย มันจะอยู่ในการต่อสู้ตลอด ค่า heat ก็จะไม่ตกนะครับรอบนี้เดี๋ยวดู damage ของการวาง 2 ป้อมนะครับ อยู่ที่ประมาณ 3,000 ล้าน รอบคูณ 3 ผมขอข้ามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนึงเลยรอบสุดท้าย อันนี้จะ test ให้ดูเป็นวาง 3 ป้อม auto แบบการตีบอสปกติทั่วไปเลย Damage ก็อยู่ที่ 3,100 ล้านนะครับผมมันก็แกว่งๆเป็นบางครั้ง ผมว่ามันน่าจะอยู่ที่เรื่องของ Empower แล้วก็ตัว Auto Spell มากกว่านะครับ อยู่ที่เราตัดสินใจอยู่ที่เราจะเลือกใช้นะครับ ว่าจะวาง 2 ป้อมหรือว่าจะปล่อยวาง auto 3 ป้อมไปเลย อันนี้ก็เทียบมาให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการตี Time Space ของพ่อค้า ใครที่สามารถทำค่าคีได้เยอะๆหน่อยเนี่ยสัก 220 เนี่ยลองไปตีสายคีใน Time Space ก็ได้นะครับ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันต้องค่าคีเท่าไหร่ถึงจะคีตลอดนะครับ ใครที่ทราบข้อมูลหรือว่าเล่นคีใน Time Space ได้เนี่ยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับเผื่อผมจะทำตัวละครให้มันถึงด้วย แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับใกล้จะ10,000 sub แล้วโอเคขอบคุณสำหรับการรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับรักทุกคนบ๊ายบาย